คลองโอตารุค่ะ
อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญ ไกด์บอกว่าต้องมาค่ะ
หนาวไหมคะ
<laughs> เย็นๆวันนี้ไม่เท่าไหร่ห้า
ถ่ายรูปที่คลองโอตารุเสร็จแล้ว ก็ข้ามฝั่งมาพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีค่ะ ก่อนไปถึงพิพิธภัณฑ์ก็ผ่านร้านช็อกโกแลตเยอะเลยค่ะ
ก็มาเดินที่นี่ที่ถนนอะไรไม่รู้ <laughs> ที่มีร้านเลอเตา มีพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี ต่อจากคลองโอตารุมาสักพักหนึ่ง ก็มีร้านมี shop เน้นไปทางช็อกโกแลตซะเยอะเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ของโปรดลูกเลยสิ
ร้านนี้น่ารักมาก
คือร้านอะไรอะลูก
ไม่รู้เหมือนกันค่ะน่าจะเป็นร้านขนม
น่าจะเป็นร้านขนม มีลูกขนมอยู่
ร้านขนมของเล่นของที่ระลึก
เดินเยินอยู่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ระวังลื่น
ป๊าป๊าเริ่มเดินเข้าไปช้อปปิ้งแล้วค่ะ ดูสิจะได้อะไรออกมาไหม ขนมเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
อ๋อนู่นอยู่ชั้นสอง
นี่ช็อกโกแลตอันนี้อร่อยมาก หนูกินแล้ว อันนี้ หม่าม้าอยากลองกิน
อันใหญ่จังลูกอันเล็ก
ป๊าป๊าก็เลยไปจัดมา คล้ายๆขนมเอแคร์บ้านเราค่ะ แต่รสชาติจะหวานกว่าหน่อย เอาชิมกันให้ครบทุกคน เอาเจ้ รสชาติมันเป็นยังไง
นี่เราก็กำลังจะเดินไปที่พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี นี่ไอ้น้ำพ่นแล้วเห็นยังลูก
มาแล้วก็เข้ามาดูกล่องดนตรีกันค่ะ กุ้งกิ้งงง เยอะไปหมดเลย
ดูซิมีเจ้าหญิงไหม
เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลย ชมเฉยๆก็แล้วกัน หิวแล้วไปหาอะไรกินดีกว่า นั่นก็คือไอศครีม ไม่หนาวเลย เดี๋ยวเตรียมตัวไปกินข้าวกันแล้วค่ะ
โอเค มื้อเที่ยงวันนี้เรามากินปลาย่างที่ร้านนี้ครับ กลิ่นหอมตั้งแต่หน้าร้านเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเอาปลานี่ เนื้อปลานี่มาย่าง ไม่รู้หลังร้านจริงๆใช้วิธีนี้เปล่าแต่ว่าอันนี้เราย่างแบบเนี้ยกลิ่นมันหอมมากเลย ลงจากรถมาก็ได้กลิ่นหอมเลยสุด
ใช้เตาถ่านด้วย
ๆเหมือนเป็นร้านร้านแบบท้องถิ่นอะเนาะ เออ ปลาชิมาฮอกเกะ
นี่ก็เป็นหน้าตาปลาย่างของเราเองค่ะ กินเสร็จก็ได้เวลาไปช้อปปิ้ง วันสุดท้ายแล้วช้อปปิ้งก่อนกลับบ้านค่ะ ห้าวันสามคืนสนุกมาก ไว้จะกลับมาเล่นหิมะอีกค่ะ ฝากกดติดตามช่องซองซ่าพาเที่ยวด้วยนะคะ